ลอบเผาวอดศาลาหมู่บ้านเสื้อแดงจะนะ มือมืดลงมือเผาศาลาปากทางเข้าหมู่บ้านคนเสื้อแดงในเขตตำบลแค อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาไม่เหลือซากหลังประธานนปช.เพิ่งทำพิธีเปิดตำรวจคาดสาเหตุจากการเมือง ยิ่งลักษณ์จัดเต็มใส่ชุดประจำชาติบาเรนยิ่งลักษณ์ใส่ชุดบาเรนระหว่างเยี่ยมชมมัสยิดกลางประจำชาติในหน้าเฟซบุ๊กแอดยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้เผยภาพของนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรขณะสวมชุดประจำชาติของบาเรนระหว่างเยี่ยมชมมัสยิดกลางณกรุงนามานาประเทศบาเรนโดยชุดดังกล่าวมีสีดำสนิทคลุมตั้งแต่ศีรษะจนถึงข้อเท้าคล้ายกับชุดของสตรีชาวอาหรับที่มักสวมใส่ ด็อกเตอร์โกรงได้รับเลือกนั่งประธานแบงค์ชาติด็อกเตอร์โกรงลอยลำคว้าเก้าอี้ประธานบอร์ดแบงค์ชาติก่อนชงครม.เห็นชอบจับตาใช้อำนาจควักทุนสำรองตั้งกองทุนความมั่งคั่งสนองรัฐบาลยิ่งลักษณ์ รัฐหมดมุกเสกกระเป๋าตุงงัดมาตรการผ่อนค่าน้ำไฟ กระชากค่าครองชีพเจ๊งไม่เป็นท่า ความร้อนระอุของการเมืองค่าครองชีพที่พุ่งกระฉูดชาวบ้านบนอุบเดือดร้อนใครเป็นใครหาทางออกเปิดประเด็นกับนายพลคนกล้าพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนในรายการสู้เพื่อบ้านเมือง
ใครจะรู้ว่าท้องนากล้าสร้างในพล เพราะความขัดสน ปั้นโคลนจนเป็นทหาร ก็เป็นไปแล้วเขาเป็นด้วยจิตวิญญาณ ตั้งปณิธาน ชีวิตให้เดินตามรอยพ่อ จากท้องนา แม่จ๋าไม่ต้องเป็นห่วง ลูกเป็นผลพวง แห่งความอดทนไม่ท้อ ทองแท้ไม่กลัวไฟ กลัวตายไม่ใช่ลูกพ่อ ทำการใหญ่สานต่อ ปกปักรักแผ่นดินไทย คือนายพลคนกล้า เลือดอโยธยาเข้มข้น คือทอทหารอดทนที่ปกครองลูกน้องด้วยหัวใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน คนกล้า เลือดอโยธยาเข้มข้น คือทอทหารอดทนที่ปกครองลูกน้องด้วยหัวใจ ทั้งรวมทุกข์รวมสุข ร่วมฝ่าฟันร่วมเป็นร่วมตาย เขาคือลูกผู้ชายที่หาได้ยากเย็นในแผ่นดิน ใครจะรู้ ว่าท้องนากล้าสร้างในพล ถึงแม่แดดฝน สาดโคลนให้เปื้อนมนทิน ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟ ไม่มอดไม่สิ้น
ความกล้าหาญจะไม่มีวันดับสิ้น กับนายพลคนกล้า พลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน
เราชีวิตเราก็ผ่านมาถึงขั้นนี้แล้ว รับราชการก็มาจนถึงที่สุดแล้ว ก็ขอฝากงานให้กับแผ่นดินขอทำคุณให้กับแผ่นดินผมตั้งหลักอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นอะไรที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ผมจะไม่ยอมเลยนะครับใครมาถามว่าเอ๊ะเป็นข้าราชการประจำทำไมอย่างนี้ผม ขอทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทย พี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน พบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพฤหัสบดีนะครับกับสาระการเมืองที่ให้หลักคิด กับท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนในพลคนกล้าของพี่น้องประชาชนนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องรบกวนท่านมาในทุกๆสัปดาห์นะครับมาพบกับพี่น้องเพื่อ
ครับ ยินดีครับ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการต่อสู้นะครับแล้ววันนี้ ท่านก็ได้เชิญผู้ร่วมสนทนามาอีกหนึ่งท่านนะครับพี่น้องคงรู้จักแล้วก็ทราบดีท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมพละศึกษา เป็นอธิบดีนักสู้นะครับท่านอาจารย์ สุทธิผลสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับวันนี้ตลอดทั้งวันพี่น้องคงได้พบนะครับว่าข่าวสารที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่อง สถานการณ์ภาคใต้ที่ไม่สงบและขณะเดียวกันก็มีการเติมเชื้อเรื่องการ ตั้งหมู่บ้านเสื้อแดงแล้วก็มีพี่น้องได้เสนอให้มีการรัฐบาลปลดคุณทวีสอดส่องพ้นเลขาสอบตฐานะที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ใช้กลไกรัฐเอื้อประโยชน์พรรคการเมืองเปิดหมู่บ้านแดงซ้ำเติมความแตกแยก ทำชาวบ้านไม่วางใจแถมบริหารงานล้มเหลวความรุนแรงสูงขึ้นหลังจากเข้ารับตำแหน่งจากโบนัสทางการเมือง หรือจะเป็นกรณีของนายกรัฐมนตรีไปแต่งตัวเป็นหญิงมุสลิมพร้อมคลุมผ้าฮิญาบ และขณะเดียวกันก็มีหลายคนพูดถึง ผู้หญิงชุดดำ ในการไปเยือนที่บาเลนก็เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนกำลังมองว่าการประพฤติของนายกเหมาะสมหรือไม่หรือกับกรณีที่รัฐบาล ส่งดร.โกร่งไปนั่งประชุม โดยการเป็นประธานบอร์ดแบงก์ชาติตามความคาดหมายซึ่งดร.โกร่ง ท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนเคยเรียนพี่น้องแล้วว่าเป็นบุคคลที่มีความเห็นในทางตรงข้ามกับคนในแบงก์ชาติซึ่งสองสามเรื่องก็จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยากจะเรียนถาม ท่านนายพลว่ามองมองจากสถานการณ์การดำเนินการการแต่งตัวของนายกการไปพบ ประเทศต่างๆเป็นทางการเป็นการเยี่ยมโดยรัฐต่อรัฐแล้วก็ไปแต่งตัวซึ่งท่านได้พูดหลายครั้งแล้วนะครับหลังสุดนี้ไปใส่ชุดดำแล้วกลายเป็นไปเทียบเคียงกับ Star Wars ตรงนี้ท่านมองการแต่งตัวของนายกยังไงครับ
ในสายตาของผมนะครับ
ครับ
ผมว่า นายกยิ่งลักษณ์หรือเราเรียกว่านางปูอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ผมว่ามีความผิดปกติทางสมอง เพราะผู้ใหญ่เขาก็เตือนกันเยอะแยะว่า
ครับ
เวลาไปต่างประเทศเนี่ย มันควรจะเอาชุดไทยไปแสดง
ครับ
ไม่ใช่ไปแต่งตัวตามเขา แล้วเป็นไงครับไปจีน
ใส่ชุดจีนครับ
ชุดจีนแดงดอกทอง
ครับ
ไปญี่ปุ่น
ใส่ชุดญี่ปุ่นครับ
แดงดอกทองอีกแล้วก็ใส่ผิด
ครับ ไปเกาหลี
เห็นไหมครับไปเกาหลีฮัมบกเอาอีกแล้วแต่นั่นแดงไม่มีดอกนะครับไม่มีดอกทอง
ครับ ครับ ครับ
วันนี้เอาอีกแล้ว
ครับ
ซึ่งไม่เข้าใจว่า ไปแต่งตัว ประจำชาติเขาเนี่ยเพื่อเอามัน
ครับ
หรือว่าจะ โฆษณาหรือจะสื่ออะไรบางอย่าง คือการที่เรามีนายกรัฐมนตรี ที่มีวุฒิภาวะอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็พูดได้คำเดียวครับว่า เราบ้าแล้วนะครับ แต่ว่าทำไมเราถึงจะต้องบ้าก็เพราะว่าพี่ชายเขาเนี่ยทักษิณชินวัตรเนี่ย ต้องการที่จะทำลายชาติ
ครับ
ถึงได้กำหนดบุคคลอย่างนี้มาเป็นนายก ดูถูกพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศอยู่ในวงการเมืองมา สี่สิบห้า วันและเป็นเพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมมองว่าไม่น่าจะปกติทางสมอง
ครับ
ด้วยความสุจริตใจเลยเป็นสิทธิ์ของผมที่ผมจะมองพอผมไม่กลัวใครจะมาทำอะไรผมผมก็ไม่กลัวนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
ตำแหน่งทั้งหลายแหล่เนี่ยมันคือหัวโขนที่ท่านใส่ ท่านก็ต้องถอดนะครับต้องถอดวันหนึ่งที่ท่านถอด
ครับ
ท่านก็จะกลัวผมมากกว่าที่ผมกลัวท่านในขณะนี้นะครับ
ครับ
ทำไมถึงทำอย่างนี้แล้วไปแต่งก็แต่งถูกบ้างผิดบ้างเพราะเราไม่รู้ ถึงแก่นแท้ของเขาว่าเป็นอย่างไร ใช่ไหมครับถึงไปแต่งชุดพวกนี้แต่งยากจะตาย
ครับ
นะครับแล้วก็ไปก็เป็นตัวตลกให้เขาขำให้เขาหัวเราะท่านไม่อายหรอกครับแต่ผมน่าอายถามว่าไปเนี่ยประเทศได้อะไรบ้าง
ครับ
ผมบอกเลยว่าประเทศไม่ได้อะไรเลย วันนี้ยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกได้กับตัวเองอย่างเดียว
ครับ
ฝึกงานเป็นนายกฝึกพูดรู้สึกว่าแหมเดี๋ยวนี้เจรจาดีขึ้นมีสะบัดตาสะบัดหน้าดีขึ้นแต่ท่านดีคนเดียวประเทศกำลังจะชิบหายแล้ว
ครับ
ชิบหายไม่ใช่คำหยาบพุทธะท่านก็พูด
ครับ
นะครับชิบหายแล้วเพราะทำไม ข้าวของแพงทั้งแผ่นดิน ท่านก็บอกว่ามันถูกทั้งแผ่นดินแต่ขณะเดียวกันท่านก็บอกว่าตั้งวอรูมสู้ของแพงชาวบ้านเขาถามว่าก้อไหน ท่านว่ามันถูกแล้วตั้งหาพระแสงของเงาดำยาวอะไร
ครับ
เห็นไหมครับแล้ววันนี้ทำไมต้องให้นายบุญทรงไปบอกว่าอย่าขึ้นราคา สี่เดือน ในเครื่องอุปโภคบริโภคที่เรียกว่า อาหารสำเร็จรูป
ครับ อาหารจานเดียว
อาหารจานเดียว
ครับ
และวันนี้ คุณชัชวาลนั่นนะเขาก็ออกมาบอกแล้วชื่ออะไรนะครับนะชาติสุทธิอะไรนั่นนะ
ครับ
ที่เลขาสภาอะไรนะ เลขาสมาคมหอการค้าหรืออะไรอ่ะ
ครับ
เขาออกมาบอกแล้วว่า สี่เดือนเท่านั้นนะ ตกลงว่าเรายืดเวลาตายไปสี่เดือน แต่ว่า ท่านไม่มีทางที่จะควบคุม ราคาสินค้าได้
ครับ
เพราะท่านก็แหกปากพูดตลอดว่าน้ำมันขึ้นนะคะอันนี้เป็นไปตามกลไกการตลาดนะคะก็อยากจะถาม คุณและฝากไปถึงบิดามารดาคุณด้วยถ้ายังมีชีวิตอยู่ว่า
ครับ
แล้วน้ำมันมาเลทำไมมันยี่สิบได้ ไม่มีทางครับท่าน อาหารจานเดียวนี่เรียนท่านทิบดีเลยท่านเดินถนนกินข้าวแกงอยู่
ครับ
ท่านจะไปบังคับว่าข้าวกับเพราไก่ ห้ามขายเกินยี่สิบห้าเพราะต้นทุนก็ยี่สิบเขาได้กำไรห้าบาทขอโทษนะคะยืนทั้งวัน เขาจะได้เท่าไหร่ท่านไปบังคับเขาเขาก็ต้องยอมเพราะท่านมี ตำรวจ ท่านมีพาณิชย์ท่านมีอะไรไปจับเขา
ครับ
เขาก็ลดปริมาณซะ จบไหมครับท่าน
ครับ
จบแล้ว แล้วท่านจะเอาน้ำหนักไปชั่งเหรอว่าวันนี้เนี่ย ข้าว กะเพราไก่ได้สามขีดเศษจับท่านจะเอาที่ไหนไปจ้างน้ำหนักชามก็ไม่เหมือนกันหรือท่านจะเอาหลักของอะคิมิดิสใส่ลงไปในน้ำน้ำไหลออกมาเท่าไหร่เป็นเท่านั้นแล้วท่านจะเอาใครไป
ครับ
ท่านไม่มีวันที่จะชนะกลไกการตลาดหรอก มันต้องเป็นไปตามธรรมชาติของมัน
ครับ
ดีแต่ทำอย่างนี้ น้ำมันโลกลดราคามาตั้งบานทะโรคแล้วเพิ่งจะเริ่มลดพวกนี้ท่านเห็นไหมครับ ที่อย่างนี้เนี่ยเป็นภาพรวม มันจะไม่ขึ้นได้อย่างไรในเมื่อท่านขึ้นค่าแรง
ครับ
ท่านขึ้นค่าขนส่งท่านขึ้นค่าไฟ เอฟ ที บอกชะลอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะได้ตายทั้งแผ่นดินอันนี้ไม่ใช่แพงทั้งแผ่นดินตายทั้งแผ่นดิน และท่านก็บอกว่าให้ราคาลงต่ำเป็นไปไม่ได้ ไปต่างประเทศท่านก็เอาภาษีอากรผมไป ท่านนอนก็นอนห้องพิเศษไม่รู้ราคาเท่าไหร่
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอ ดันเอาลูกไปด้วย ดูดิครับไปราชการเอาลูกไปด้วยไปแต่งชุดญี่ปุ่นผมว่า